สวัสดีบรรยากาศยามเช้าค่ะพี่น้อง เช้านี้พาพี่น้องอยู่ในสวนเด้อค่ะ เก็บพริกค่ะพริกสุกเต็มเลยพี่น้องอันนี้หลังจากที่ เมื่อวานทั้งแรงเราเก็บไปเนาะค่ะ
อู้ย
เมื่อวานทั้งแรงนะคะเราก็เก็บไปแล้วค่ะพี่น้องในแถวทางนี่แต่ยังบ่ทันแล้วนะคะเพราะว่าพริกสุกหลายค่ะ ทั้งสวนข้างบนก็สุก
สวัสดีครับ
นี่ให้แม่บ่าวสุวิทย์เพิ่นมาเก็บซอยเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สิตัดผักไปขายนำค่ะเช้านี้ ตัดผักไปขายทั้งแรงเนาะค่ะแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องซุมื้อนี้ ทั้งเช้าก็ต้องเฝ้า เก็บเฝ้าอันนี้ค่ะ พริกของเราสุกงามดีคือเก่าค่ะบ่เน่าเนาะค่ะ
สั่ง
ไม่ได้ฉีดยาและปลอดสารพิษเนาะค่ะ
20 โลเสียไปส่ง ที่ส่งใส่
ก็มี ออเดอร์20โลเนาะค่ะส่ง101พี่น้อง
บ่
แม่น ก็เบิ่งบรรยากาศเก็บพริกก่อนเนาะค่ะช่วงเช้าๆนี้มื้อนี้เราสิมีตัดกะหล่ำดอกนำเนาะค่ะพี่น้อง
ลำปี
กะหล่ำปีขายเนาะค่ะกะหล่ำดอกกะหล่ำปีหน้าร้อนเนาะค่ะ
บ่ได้ขาย
ข้าวโพดเฮาก็ออกฟักแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
สงกรานต์เจอกัน
ตอนนี้แต่ยังบ่ทันแก่เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องนี่คือเป็นพริกเทิงโพนนะคะ ให้แม่มาเก็บซอย ต้องเก็บซอยกันค่ะมันหลายอีหลีพี่น้องมันสุก นี่ค่ะ ยังดกอยู่คือเก่าค่ะยังติดบัดทีนี้ก็เริ่มติดดอกตออยู่เนาะค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งบรรยากาศยามเช้า วันนี้ออเดอร์20โล สิได้จักโลส่งให้เพิ่นก่อนเนาะค่ะ แดงจึงคืง ข้างล่างนี่สิหน่วยใหญ่เด้อค่ะคนละแนว
เนื้อเหลียกมันจังซี่แหละ
แต่ก็บ่ฮู้คือกันตัวนี้สิเป็นบักพริกปีหรือบักพริก3เดือน เผ็ดคักอีหลีพี่น้อง พริกตัวนี้ เพื่อนตั้มสมสีหาหน่วยวิเจจะเผ็ดคักอะแท้
เก็บเหลืออยู่ 3-4 แถวครับพี่น้อง 3-4 แถวสุดท้าย ผักก็คือสิบ่ได้เก็บดอกชนครับ ไอ้ข้องถมครับ
โจะก่อนก็เลยโจะไว้ก่อนมือจะสิตัด
โจก่อนจังมือ ว่าแต่บ่แม่นข้องถม
ก็เลยเอาเก็บบักพริกนี่แหละค่ะพี่น้อง
เก็บพริกส่งก่อน สิฮอด20 โลบ่มื้อนี้ บ่ฮอดก็ส่งไปก่อนก็ได้วะ
บ่หอดเราเอาก่อนอยู่
บ่
เทื่อละ10 โล
10 โลครับโอเค นี่ครับแดงๆงามๆเลยพริก
ว่าแต่มีให้เพิ่น บ่เน่าเลยเด้อ
เมียน
ไม่เน่าและปลอดสารนะคะ ย้ำเตือน
เก็บได้สบายเอามือยองตาได้สบายเลยพี่น้อง นี่เก็บก็ยังยองอยู่นี่บ่แสบ
แต่ว่าบอกพริกนี่เผ็ดเด้
บอกคือมันเป็นอย่างสี่ล่ะ
ฮะ
แต่บอกพริกนี่เผ็ดเด้
ไม่หยัง
แต่ว่าเก็บบ่แสบ
เดี๋ยวสัมผัสก่อน <laughs> สัมผัสแม่ก่อนเป็นจะได้พริก
บอกพริกเผ็ดแห้งได้หากแต่เก็บบ่แสบ
คือจังมันบ่แสบปะดอก
แม่ เอาก็บ่ได้ฉีดยาเด้ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยฉีดแต่โฟที เอาก็ใส่ยาหล่อเอาเพราะว่า แม่เพิ่นว่าเก็บบักพริกมันต้องแสบมือ ตัวนี้บ่เห็นมันแสบบ่เห็นมันระคายเคืองแล้ววะ
แต่บอกพริกนี่เผ็ดแท้
มึงหน่วย
มื้อคืนต่ำโว้ย ต่ำหมูสีหาหน่วยเผ็ดจัง
ลองเสร็จหน้าเสร็จตามึงแสบบ่
บ่ไปลอง
โอ้ย อุ้ย
ตาก็บ่เสีย
บ่แสบนี่ยองล่ะนี่
หากมันก็บ่แสบคือว่า
บ่แสบมือ
แต่ก็ปูพริกเล็ก
มันระเหยมันละติยานี่
บ่ ยังเข้าเรื่อยๆอยู่
น้ำมันคือบ่มี
กระต่ายที่โตละ
มาทางปุ่นก็เก็บบักพริกไป ทางพี่ก็สิมาเมืองข้าวโพดครับบัดนี้ กำลัง ออกฝักเด้อพี่น้องนี่สงกรานต์น่าจะทันครับสงกรานต์น่าจะทัน โอ้ย คือสิฟักไงครับพี่น้องเห็นบ่ ฟักไงอยู่ ถือว่าผ่านครับ สูตร กบฟางซับน้ำเนาะพี่น้องซับน้ำประหยัดน้ำใส่เวลาหดเอา ดีกว่าปล่อยน้ำครับปล่อยน้ำก็ใส่เวลาหลายครับล่องหนึ่งใส่เวลาเกือบ ล่องละ5 นาทีครับ5 นาทีพุ่นแหละ เสือสิเต็มล่อง นี่ตัวนี้ปลูกก่อนกระดอกฝากแล้วตัวนี้ รุ่น2กำลังดอก ก็สินำมาเรื่อยๆครับตามกันไปเรื่อยๆ นี่ครับ ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวเด้อครับข้าวเหนียวชมพู มาหอดนี่นี่สิเป็นข้าวเหนียวชมพูถัดมาจากนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดหวานครับหรือว่าข้าวโพดเหลืองข้าวโพดซุปเปอร์นะครับที่เขาเอื้อนกัน นี่กำลังสิติดดอกคือกันครับ กำลังงาม ถือว่าผ่านครับประสบความสำเร็จการปลูกข้าวโพด คือเอาเพื่องกบดีซอยประหยัดน้ำได้หลายเติบครับ เฮาก็หดคือผักนี่แหละครับ ใส่เวลาบ่ดน ถือว่าผ่าน เอามาตั้งพี่ครับ กวางตุ้งฮองเต้บ่นี่ นี่ครับกวางตุ้งฮองเต้เด้อพี่น้อง FC เพิ่นว่า ขายดีดีอยากให้ปลูกแล้วครับนี่ กวางตุ้งฮ่องเต้ นี่ เกือบได้ขายแล้วพี่น้อง เกือบได้ขายแล้วนานบักไงเลย <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นคะน้ายอดนะครับนี่คะน้า กำลังเกือบได้ขายอีกคือเก่าครับพี่น้อง แต่สิเก็บไปกับกะหล่ำกับอันนี้แหละครับ เก็บไปกับกะหล่ำดอกกะหล่ำปี้ครับถัดมาจากนี้จะเป็น ผักกาดขาวครับ ก็วานไว้ เพื่อได้ขายครับ อย่างนานๆตัวนี้จะเป็นผักกาดตีนหมี ที่เขาไปขันสมเด้อพี่น้อง กำลังขึ้นเลยครับกำลังขึ้น ถัดมานี่โปรเจกต์ของเราคือ พี่น้อง กะหล่ำครับกะหล่ำว่าแต่สิบ่ฮอครับนี่แต่อาจสิหกแน่เด้อพี่น้อง <laughs> ปลูกของ บ่มีเวลาเอาหุ่น นี่ครับ ถือว่าผ่านเนาะพี่น้อง ผ่านว่าพี่น้อง นี่ มีแต่หัวใหญ่เลยแน่นๆครับหัวนี่ FC ท่านใดเพิ่นเคยได้สั่งไป กินเพิ่นอาจสิหูเนาะครับ แล้วก็ขอบคุณ ไอ้พี่น้องทั้งสีขอเด้อเพิ่นมาอุดหนุนมื้อนั้นโอ้ยแซ่บหลายเพิ่นว่า แซ่บแน่นหวาน บ่เหม็นยาบ่คืนเลยเพิ่นว่า สุดยอดครับปลูกเพิ่นมาแต่สีขอเพิ่นก็แวะมาซื้อครับเทิงกะหล่ำดอก กะหล่ำปี้ กับพริกเนาะครับ นี่ก็สิเป็นใน ตูดี้ครับนี่ตูดี้ก็เพาะไว้แล้ว ตัวนี้ก็สิเป็นบักไอ้บวบครับบวบเหลี่ยม กับบักไอ้งูเงี้ยวก็มีครับนี่เพาะไว้แล้ว แต่พอท่านได้ลงเนาะ พี่น้อง ปลูกผสมผสานกันไปอย่างสี่แหละครับ เขือยาวเขาก็มี บักฮุงเขาก็มีต้นหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> สองต้นนั้นต้นพูครับ พอได้กินอยู่ครับ นี่เขาก็ปลูก มีมุมน้อยๆเขาก็ปลูกไว้น้อยๆครับ นี่ ปลูกทุกหมองที่มีดินครับ <laughs> นี่ก็สิเป็นพริกหยวกครับพริกหยวกอุ้ยลงได้แค่เดียวครับพริกหยวกนี่ ดกดก ท่านได้หาใหม่มาค้ำอยู่พี่น้อง พริกหยวก มีประมาณ3ต้นครับโอ้ย4มะละกอเราก็ปลูกแล้วซื้อมาปลูกเด้อพี่น้องนี่ นะ มาพี่น้องว่าเมืองกะหล่ำดอกต้นมะงามแต่กระดอกใส่ได้ครับนี่ดอกเบ้ย ถือว่านาแหล่งประสบความสำเร็จอีกนะครับแบบ ปีหน้าคอยว่ากันไหมครับ ปีนี้คือว่าช่วงทดลองนาแล้งครับนี่ หกบ่พี่น้อง <laughs> ปลูกของจังสี่แหละครับนี่หกหก นี่ถือว่า ผ่านครับ หัวละเป็นโลอยู่ครับนี่หัวนี่ มาทางนี้จะเป็นโซนพริกขี้หนูเด้อพี่น้อง อุ้ยหน่วยนี่ งามเหลื่อมงามครับนี่พริกขี้หนู พริกขี้หนู101บ่ เฮ้ย พริกขี้หนู101บ่ บ่ อ๋อของเกียรติไตครับพริกขี้หนูสวน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นี่โอ้ยหน่วยหลับสาบเลย ดกดก ดกกว่านี้บ่มีแล้วพี่น้อง ทางนี้60ต้น60ต้นก็เก็บได้เกือบตาครับ แต่บ่ได้เก็บคันเก็บอีหลีก็ได้ตาหนึ่ง ตาก็ใหญ่อยู่ นี่ครับพริกขี้หนู ที่บ่าวสุวิทย์ถ่ายบางหนึ่งนี่ครับ โอ้ยหน่วย เหนือเหลื่อมหน่วยยาวพริกขี้หนูหน่วยใหญ่เถอะพี่น้อง <laughs> บางคนเมืองอาจสิบ่เชื่อว่าพริกขี้หนู
เดี๋ยวสิมือหลังสิหาสลากมาให้เบิ่ง
แม่นเดี๋ยวซ่องจักอยู่ไสเด้อพี่น้อง
มันคือพี่ขี้หนู
เก็บเสร็จก็สิไปสรุปอยู่เฮือนเด้อพี่น้อง ว่าได้จักโล
เดี๋ยวสิไปรอหาหมองเงี่ยงเขียดอยู่พี่น้อง เขียดเริ่มลงสะ แตกสวดสวดอยู่เมื่อคืนเห็น อัน พี่ฝนกับพี่เดือดจับอุ้ย
บ่
หลายค่ะ
มึงอย่า ต้นหนึ่งสุกเกือบหมด <laughs> งามครับ
กดเดียวไปทางคุณละ
หน่วยใหม่ก็มีเด้ หน่วยใหม่ก็ขึ้นละตัวดอกก็ดอก
เริ่มจะเป็นคนงานประจำละแม่ครับ <laughs> คนงานเก็บพริก
คนหนึ่งก็เอาหลานเด้
เมียน ห่อนแห้งหลายจดมือวานมิวสิกบ่อยู่เลย
ห้องให้เมิดมือเอ
ห้องให้งอ้แง
ยถอดเสื้อ
มันบ่มัก
คนบ่มักห่อน
คนมันมาความหอนแต่หน่อย
เก็บพริกใส่ความเพียร ความใจเย็น ความอ่อน <laughs> มือแข็งงาหักเมิด
น้องตอนนี้ก็เก็บเสร็จแล้วเด้อค่ะ
อีกได้10เท่าใดโลนี่
12 โลบอ
12 โลเกือบ 13โล
นี่
อย่าเขาน้ำเขา
เดี๋ยวสิส่งให้เพิ่นก่อนเนาะค่ะ
เขา
งาน
กระซุกบัดนาก็จังสิส่งน้ำกลนไปใหม่
เออ
จ้าบ่ต้องถามหรอก
นั่น
สำหรับคลิปนี้ค่ะเก็บพริกเสานี่เนาะค่ะพี่น้อง จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะยาวขอปากเด้อครูบา ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เช่นเคยค่ะลาไปก่อนค่ะกับบรรยากาศสวนผักยามเช้าเก็บพริกเนาะค่ะ
พริกนี่
บ่เก็บบ่ได้
สิไปร้อยเอ็ดครับ
สิส่งไป101ค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับกันเร็วครับ
มิชิก
พูด ว่า คร
สวัสัดีครับไผ่
บ
อุ้ย มิวสิก เฮ้ย เฮ็ดดังอ้า
หยัง ใส่